ไป
はい。เกี๊ยวปูอัดของเรานะคะ เกี๊ยวทอดเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคน
何しよん。もほ。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปช่วยกิจกรรมที่ศาลเจ้านะคะ ไปเตรียมงานเทศกาล แล้วหลังจากนั้น 10 โมงตูนต้องไปโรงเรียนนะ วันนี้คิวก็จะยาวหน่อยนะ แล้วก็กลับมาทำเตรียมอาหารสำหรับไปปาร์ตี้สวนองุ่นเพื่อนคุณสามีนะ โอเคเรามาดูกันว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันค่ะ ทุกคนช่วงนี้จักจั่นก็จะร้องดังหน่อยนะคะ นี่ตูนปลูกมันหวานไว้หน้าบ้านนะ ฝนเพิ่งหยุดตก คุณลุงคุณป้าเดินไปศาลเจ้าค่ะ ถึงศาลเจ้าหมู่บ้านแล้วนะคะ
言うた？そこで負けとったよな。
でね、旗はもう。
あれは、あ、ここにある。これを飾らない。下げとこうか、それを。
五兵はそこに置いとるよ。
ところどころはさげていくの。
あ、それはするわ。でな、ちょっと緩めて、
はい。
緩めて、ここへはさげる。
はい。ここで。
ここの先な。
うん、こうして。
そこ教えてもらえ。
ああ、はい。
はい、約1メーター。
1 メーターだって。
はい。オッケー。
Sorry. I'm good like this.
そうじゃない。うん。そこを、あ、ほな、こっち長なる。
Oh, they hang like this at home.
Huh?
何？
They hang like this at home.
I guess.
อืม
どうしてとる？あ、
こっちついた。
そうやな。
Our home also have.
こっちよかったのな。
เราติดกันรอบหมู่บ้านเลยนะทุกคน ผ่านไป2ชั่วโมงยังไม่เสร็จแต่ว่าต้องไปเรียนแล้วนะคะ ทุกคนเหมือนกับว่าตอนเย็นตุนจะไปปาร์ตี้ที่สวนองุ่นของเพื่อนคุณสามีไม่ได้อะเพราะว่ามันมีงานที่ศาลเจ้ามีงานจนถึงเย็นอะเราต้องช่วยจนถึงดึกเลยอะ
ไม่รู้ไม่รู้ not yet. I don't know.
Not yet, right?
I'll check. I'll check.
โอ้ยแล้วเพื่อนอากิก็แบบปกติเราไปร่วมตลอดเนาะโอ้ยเครียดแล้วเนี่ย
Oh, ah, come.
เขายังทำกันอยู่เลยนะคะทุกคนเตรียมงานน่าจะถึงเย็นเลยอะแล้วต่อด้วยพรุ่งนี้ด้วยอะ
Asking.
ถึงโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน อาจารย์ยังไม่มา
ไม่มา
ยังไม่มาอาจารย์ยังไม่มา
ไม่ไม่มีใช่ไหม class.
มี เดี๋ยวตูนขออนุญาตไปเรียนก่อนนะคะ
I stay 1 minute นะ so just check.
ทุกคนคะตุนเรียนเสร็จแล้ว2ชั่วโมงผ่านไปแบบ2ชั่วโมงกว่าจุกๆเลย เดี๋ยวตอนประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวต้องไปช่วยงานศาลเจ้ากันต่ออีกอ่ะก็คือวันนี้ทั้งวันเลย cancel รุ่นพี่ไปเรียบร้อยแล้วด้วยอากิ cancel ไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะ6โมงกว่าจะมีงานแล้วเขาก็ให้เราไปนั่งฟังนักบวชที่เขามาทำพิธีนะคะ ก็วันนี้ก็งานศาลเจ้าทั้งวันพรุ่งนี้ด้วยทุกคนนานๆทีคือมันจะเป็นกิจกรรมหมู่บ้านทุกคนแล้วก็แต่ละล็อกอะช่วยกันทำนะคะ อย่างตูนอะแถวตูนอะ10 ปีมีครั้งหนึ่งอะทุกคนแล้วคุณลุงก็บอกว่ารอบหน้าก็คืออีก10 ปีอะลุงป้าบางคนก็อาจจะไปแล้ว ก็อยากให้มาทำด้วยกันก็เลยแบบ cancel รุ่นพี่ไปก็ทำกิจกรรมหมู่บ้านกันนะคะ ก็เพราะว่าของรุ่นพี่อาจจะมีปีละครั้งหรือ2ปีครั้งเนาะเราก็แบบยังมีโอกาสได้ไปแต่เนี่ย10 ปีมีค่ะเอาที่แบบเนาะเพราะว่าทางหัวหน้าหมู่บ้านเขาก็แบบอยากให้เราไปร่วม ไม่อย่างนั้นอีก10 ปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้เจอไม่ได้ร่วมกับคุณลุงคุณป้าที่อยู่ละแวกบ้านแล้วก็ได้เพราะว่าแต่ละคนก็อายุเยอะแล้วเท่าที่ตุนถ่ายให้ทุกคนดูอะเนี่ยทุกคนเขาเริ่มติดผ้าแล้วนะคะ โคมไฟสีแดง โคมไฟแล้วโคมไฟที่ทุกคนเห็นนะเสาแดงๆก็เอามาติดกันนะ แล้วก็ตัวนี้ประตูก็เพิ่งสร้าง ตัวนี้ประตูเพิ่งเอามาติดกันนะ ปกติจะมีแค่ประตูหินนะคะ แต่ประตูไม้เพิ่งจะสร้างอากิไปส่งตูนแล้วก็มาสร้างกัน ตุนได้ของลดราคาไปเยอะเดี๋ยวตุนจะทำเย็นตาโฟแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ครบสูตรนะ เพราะวันนี้เราค่อนข้างไม่ได้มีเวลากันขนาดนั้น แล้วก็เกี๊ยวทอดนะคะ เพราะตุนอยากทำเย็นตาโฟพวกลูกชิ้นอะไรพวกนี้ตุนก็จะใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ ลูกชิ้นปลา ยุงเยอะจัง แล้วก็จะทำเกี๊ยว ห่อนกกระทานะไอ้นี่เป็นเกี๊ยวของญี่ปุ่น แต่ว่าของญี่ปุ่นจะเป็นเกี๊ยวสีขาวไม่ใช่เกี๊ยวไข่นะคะ สีตอนทอดแล้วพวกนี้ก็จะ ไอ้นี้นิดนึง พวกลูกชิ้นปลาเดี๋ยวเราแกะ ห่อแล้วก็เอาไปลวกน้ำอีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำซอสเย็นตาโฟกินกันเองนะคะทุกคน เพราะว่า อยู่ที่นี่ทำเองหมดทุกอย่าง ใส่ กระเทียมนะคะพริก แล้วก็ตุนไม่มีกระเทียมดองตุนก็จะใส่หอมดอง ที่ทำเองนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศก็จะหมด ไอ้ที่ทำก็หมดไปแล้วด้วย ซอสพริก ใส่เต้าหู้ยี้ประมาณ 3 ก้อนนะคะ เต้าหู้ยี้มีขายนะใน ซูเปอร์มาร์เก็ตปกติของญี่ปุ่นก็มีขาย ต่อไปใส่ น้ำส้มสายชูนะคะ น้ำตาลประมาณ 4 ช้อนชา ทาน้ำให้รอบขอบนะคะ ใส่ปูอัดลงไป ประมาณนี้ ต่อไป เราสาธิต ห่อนกกระทาให้ดูนะคะ ไข่นกกระทา พับมุมเข้าหาแบบนี้นะคะ จับทีละมุม ประมาณนี้ อันนี้เป็นเกี๊ยวขาวนะทุกคนไม่ใช่เกี๊ยวสีเหลือง ถ้าเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็โอเคแล้วนะคะ เอาขึ้นเลย ได้แล้ว เกี๊ยวปูอัดของเรานะคะ ทานเล่น นี่นะคะ เกี๊ยวทอดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมาก น้ำซุปตุนจะใช้ผงดาชิ ตัวนี้นะคะ ตัวจะไม่เคี่ยวใส่อะไรเยอะนะทุกคน เพราะว่าเราไม่มีเวลาตั้งเคี่ยวขนาดนั้น ตัวก็จะใส่ ผงดาชิสาหร่ายนะคะ ดาชิปลาไทย แล้วก็ ซุปไก่สำเร็จรูปนะคะ โอเคทุกคน อันนี้เป็นวุ้นเส้นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งในสวน อันนี้ตุนลวกไว้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ของอากิจะเป็นเส้นเล็กนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง ต่อไปซอสของเรานะคะ ซอสเย็นตาโฟ ซอสเย็นตาโฟถ้าเราทำเองอ่ะเขาจะไม่ค่อยสีชมพูนะทุกคน ที่สีชมพูที่ทุกคนซื้อมานะเขาใส่สีผสมอาหารนะคะ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็นตาโฟของเรา
何しよん。もほ。
No, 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 no.
何しよんとん。
เสียงอะไรอยู่
おーい。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เด็กเด็ก
อ๋อ ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน กินเกี๊ยว อยากกินเกี๊ยวมาก เกี๊ยวไข่นกกระทานะคะ อร่อยไหม
うん。
ที่ศาลเจ้านะทุกคน คุณป้าแต่ละคนนะอายุเยอะแต่ว่าว่องไวมากๆแบบทุกคนไวมาก มีคุณป้าคนหนึ่งอะที่แบบคอยเปิดรูอะเชือกอะให้ตูนเอากระดาษตัวนั้นเรียกว่าไอ้กระดาษสีขาวๆภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโกเฮนะ ทุกคนเราก็ติดกันรอบหมู่บ้านเลยเดินอะ2 ชั่วโมงกว่า แล้วก็มีไปวางโคมนั้นน่ะก็คือเดี๋ยวจะไปวางรอบบ่ายนะคะ คุณสามีจะไปแล้วตอนเย็นเราก็ไปทำกิจกรรม ส่วนวันพรุ่งนี้อ่ะก็จะเป็นการเคลียร์นะ ตูนไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนมาดูเยอะนะ เพราะว่าเขาทำงานกันจริงๆ ทุกคน เราเอาแต่มัวจับโทรศัพท์จับกล้องถ่ายรูปอะไม่ได้เลย ไม่ได้เลย คือเขาทำงานจริงๆ เขาไม่มีใครเล่นโทรศัพท์เพราะคุณป้าคุณลุงเนาะทุกคนเราก็เลยแบบ ไม่กล้าถ่ายเลยอะที่ทุกคนเห็นก็คือช่วงต้นๆเท่านั้นเองนะคะเขาทำงานกันจริงๆไงนั่นหนีเดี๋ยวเขาจะว่าคนไทยอย่างเราว่าอู้งานได้ไงเราก็ไม่กล้าเนาะไปทำก็แบบไปทำจริงๆดีกว่า ทุกคนตอนนี้ที่ไทยกับญี่ปุ่นก็โควิดกำลังระบาดหนักเนาะเขาก็คาดการณ์ว่า ตัวเนี้ยจะระบาดขึ้นอีกอะที่ญี่ปุ่นตอนนี้เป็นวันละเป็นแสนแล้วนะทุกคนรอบเนี้ยเขาคาดการณ์ว่าจะติดมากกว่ารอบที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าตัวใหม่อะมันแพร่เชื้อได้ง่ายมากอะได้ง่ายมากๆในอากาศนะคะ แล้วผลวิจัยก็ยังไม่มีรองรับมากพอว่าอาการจะหนักหรือเบานะคะโอเค เดี๋ยวตูนขออนุญาตไปกินข้าวกันต่อแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวช่วง6 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะไปนั่งฟังสวดที่ศาลเจ้ากันต่อ ปกติอ่ะเขาจะสวดกันข้ามคืนเลย แล้วก็จะมีของขายอะไรพวกนี้เนาะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดอ่ะอาจจะแค่3 ทุ่มหรือ4ถึง4 ทุ่มประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน แต่เมื่อก่อนนะเขานอนกัน ไม่ใช่นอนสิเขานั่งอยู่ศาลเจ้า นั่งคุยกับนักบวชจนถึงข้ามวันเลยนะคะ เมื่อก่อนนะก่อนหน้านั้นคุณป้าเล่าให้ฟังเนาะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะไรพวกนี้เนาะ แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสทำอะไรแบบนี้อีกอะในชีวิตเราอะ เราก็เลยเอาไปจอยกับเขาดีกว่า <laughs> โอเค ไปกินข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้6 โมงเย็นนะคะทุกคน เราไปร่วมงานศาลเจ้าอีกรอบหนึ่งวันนี้รอบที่3แล้วเช้า บ่ายเย็นนะคะ เนี่ยเราติดกันทั่วหมู่บ้านเลยนะไอ้ตัว อันนี้เป็นที่ใส่เทียน ทุกคนข้างในจะมีที่นั่งนะคะ อาจจะถ่ายไม่ได้เพราะว่าเขา น่าจะห้ามถ่ายตอนทำพิธีแน่เลย
使います。
วันนี้ตุนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนหวังว่าจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ